เอ๊ะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเค ไหน
แพงช่วยบอกหน่อยถ่ายถ่ายอะไร
ฮะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายบาร์บี้
เอ๊ะใส่เอ็มมาด้วย
ฮ่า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 
ถ่ายละครบาร์บี้เหรอ
ถ่ายด้านนอกก่อนแล้วก็ท้องฟ้าทำอย่างนี้ สนุกกันไม่ใหญ่
พาวเหงาทำไมครับลูก พาวเหงาทำไมครับลูก พาวขา
คุณพาวหลับแล้วค่ะ แต่บ้า ไม่ต้องตัดต่อพี่พี่จะ
ไม่มันเป็นเบื้องหลัง
เหมือน
Nope.
ให้ดูว่ามันยากแค่ไหน หนึ่งสองสาม
Wow.
โอเคทิ้ง
เอา อะไรกันแน่เนี่ย
เสียงดังมาก หนึ่ง
Nope.
พายเสียงดัง พา
อะไร
ทำกล้องใหญ่ไงทำกล้อง
เน่บ่ายสามแล้ว เราต้องถ่ายก่อนสี่ครึ่งนะ
เฮ้ยดี
อันนี้ถ่ายคลิปจริงใช่ไหม
อ้าว
ว้า
ลืมกดสตาร์ท
Nope. เยอะเหลือเกิน
ใช่ค่ะ คนที่อัดคลิปก็คือฉันคนเดียว
นี่
ไม่มีใครอัดคลิปให้ฉันเลยฉันอัดคลิปให้คนเดียวสิฉันนั่ง ไอ้พ่อ
ได้ไหมดูก่อนดูก่อน
ได้แล้ว
โอเคไปไปถ่ายคลิปจริงแล้ว เบื่อไหม
กดไลค์ให้พี่เอ็นด้วยนะช่องเบอร์ channel อย่าลืม
<laughs> ขายช่องด้วย
มีช่องด้วยค่ะไม่ต้องบอกมีช่องจริงๆ มีช่องจริงๆไม่ได้โกหกถ้าโกหกก็ต้องไปดูที่คลิปพี่เอ็ม ได้เวลา เชมเล่นบาร์บี้ พูดตลกไหนวะ
ตลกมาก
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้น่ารัก เอ็นรักหน้าดูเลยลูก
สวัสดีฉันชื่อภูเขา ผมยาเขา ภูเขาไงภูเขา ภูเขากลายเป็นภูเขาสารแล้วค่ะ
พร้อมยัง
ยังไม่พร้อม ฮะ
ทำไมได้เสียง
อะไรช่างมัน เอิมไม่มีอะไร โอเค ไป
มาจะถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวกิน
เอาตัวเตี้ย
อย่าเสียงดัง
ไม่เอา
อย่าเสียงดังทุกคน
กินมะม่วงไหมไป พออย่าเสียงดัง จะทะ
โอ้ย
เป็นบาร์บี้ ใช่ บาร์บี้ตุ๊กตาไง ตุ๊กตาบาร์บี้
โอ้มา <laughs> อ้วน
เฮ้ยไหนพอดีออกไป
ออกไปไหนลูก
เกลียด ที่แค่ ไม่รู้อะไร
แพงหัวร้อนแล้วแพงหัวร้อนแล้ว
ทำไมไม่กินน้ำแข็งอ่ะ ไม่กินทำไม
<laughs> เออเมื่อวานก็จิกจิกน้ำแข็งอยู่
บทแรกคือบท อะไร
บทแรกคิดเลย
บทแรกต่อ ตอนอะไรดีบทแรกคือเฮ้ยต้องมีลูกด้วยสิ ก็ถือว่าเรามีโพนี่เยอะใช่ปะเรามาเล่นละครบะโพนี่ได้เลยนะเนี่ย เนี่ย อี พี ถึงแปดดู ถ้าถึงแปดแล้วก็จบเลย
เอาให้ถึงแปดเลยเหรอ
อ่าให้นานที่สุดเลย ทำให้นาน
คิดว่าเอาไว้ถึงร้อยเลยไหม
เออดี ให้ถึงค่ำไปเลยไม่ต้องนอน
เดี๋ยว
โอเคพ่อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โควิดโควิด
ที่คือถ่ายยังยังไม่ถ่ายเลย
เดี๋ยวกิจจะช่วยดูด้วยไงว่า ว่าถูกไหมโอเคไหม
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
กดแดงก่อน
หนึ่งสองสามเทียบนะ
โอเค อยากจะถาม
คืออะไรวะ
อยากถามอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมตอนแรกยังไม่ถึงขาเลยมาบอกว่าเฮ้ยหวัดดีเฮ้ย อะไรนั่นแหละเราก็อยากถามว่า
เดี๋ยวเราจะถ่ายใกล้ๆนะว่ามันเป็นยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
พร้อมหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอ็ม
พร้อม
จะเอ็มกดที
โอเคเดี๋ยวกิพร้อมห้าพร้อมห้าสี่นี่เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งนะ อ่ะ
พร้อม ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ย
เอาเอาเดี๋ยวเอายังเอายัง
ทำ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้โอเค
ห้า
เฮ้ย What? เฮ้ยทำอะไรน่ะนี่แม่นะออกมาสิ ตื่น
อะไรแม่
ไปนี่บ้านใหม่นะอย่ามาอย่าเพิ่งมานอนสิ
โอ้โหมันง่วงนอนหรอแม่
งั้น ไปละ
เอานอนต่อ
โอเค <laughs>
เมื่อกี้อยากถามมากเลย
เอออย่าขำนะอย่าขำนะเสียหมด
อย่าเสียงดังอย่าเรียกหนึ่งสอง สาม โอ้ โอเคสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะรอน้องๆลูกๆของฉันเนี่ย เดินทางมาก่อน เดี๋ยวพวกคุณไปดูได้เลย
ขาหักอีกแล้วเชียว
โอ้ยพูดทำไม
พูดทำไมยังไม่ตัดเลย
เนี่ยขาหักอ่ะ
เออเดี๋ยวตัดเดี๋ยวเดี๋ยวตัด
ตัดยังไง
ตัดได้
ก็
ตัดตัดต่อนี่
อืม
เฮ้ยสวัสดีนะ เออ
โอ้ยขาขามันหัก
ฮัลโหลสวัสดีฉันชื่อ
อันนี้ว่าเดี๋ยวช่วยถ่ายให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวขาตั้งกล้องกัน
ไม่เป็นไร อย่าตรงนี้ต้องเซ็นเซอร์เพราะเราโชว์ตูด
ขอไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไหม
เฮ้ไม่เป็นไรนะมันเป็นแค่แบบนี้
เฮ้ยแต่บาร์บี้ก็มีนมนะรู้ไหม
ใช่บาร์บี้ก็มีน้ำ
โอ้ยติดกระดุม
ดูสิหน้าอกออกมาแล้วเนี่ย
โอเคไปต่อต่อนะ
ไอ้พวก อะไรใหม่ล่ะ
โคตรเยอะ
กูเก็บ
อืมโจ๊กเกอร์
อย่ามาหากล้อง
เฮ้ยมันมองกล้อง
เออ
มีอะไรจะพูดไหมครับ <laughs>
เซ็งเลย
เหนื่อยไหม <laughs>
สี่อย่าง
อะไรอะไร <laughs> มันไม่มีกล้อง
มาแล้วเตรียมตัวซื้อของไปห้างกัน